ครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่สิบเก้าแม่นบ่วัน
ครับผม
ค่ะสิบเก้า
ครับผมสิบเก้า
วันนี้วันที่สิบเก้ากันยาสองห้าหกหกเนาะค่ะจวนจ่อหม้อไก่คือเก่ามื้อเฮ็ดบุญเนาะค่ะมื้อ
ครับผม
บุญแม่ครูก็บอกบุญไว้เลยนะคะคือวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ
วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสองแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ
ครับผม
ไปร่วมสร้างหอฉันเนาะค่ะหอฉันเพิ่นก็สั่งหลังคาเนาะค่ะสังกะสีมาแต่ว่าเงินบ่ทันมีจ่าย
อืม
<laughs> เพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม
อันเพราะว่าใช้เหล็กหลายเหล็กหลายคักเนาะค่ะมื้อวานแม่ครูก็ไปเบิ่งค่ะเบิ่งเทิงพระเทิงแม่ชีค่ะเฮ็ดงานช่วยกันค่ะบ่ได้จ้าง <laughs> มีแต่พระกับแม่ชีเนาะค่ะทำงานอยู่หั้นน่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปช่วยแหน่เนาะค่ะไทบ้านก็มีแหน่แล้วก็แทบสิบ่มีล่ะว่าก็เป็นบางมื้อเนาะค่ะแต่ว่าส่วนหลักก็คือเพิ่นทำเองเฮ็ดเองเนาะค่ะเพิ่นปั้นเองค่ะก็แม่ครูก็เลยบอกบุญไว้เพราะว่าเฮ็ดไปสองวัดคันเราบ่เฮ็ดไปมันก็บ่แล้วเนาะค่ะเพราะมันก็ต้องใช้งบหลายแม่ครูก็เฮ็ดไปเทื่อละแสนกว่าบาทเนาะค่ะเพราะว่าเราก็เฮ็ดตามนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเลขผู้กับผู้ใดผู้บ่แล้วก็เพิ่นร่วมบุญมาแม่ครูก็เฮ็ดตามแรงเจ้าของเนาะค่ะเพราะมันสองวัด
ครับผม ครับผม
แล้วก็เทิงวัดป่าบ้านมืดนำวัดป่าบ้านมืดเดือนนี้มีจักมื้อวัน
เอ่อสามสิบ
เดี๋ยวนี้มีสามสิบ
เออก็สิเป็นเป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะถ้ามีสามสิบก็คือวันที่สามสิบแม่ครูก็สิแห่ต้นผ้าป่าไปสร้างเจดีย์เนาะค่ะทุกบุญเนาะค่ะที่
ครับผม
เอฟ ซี ร่วมบุญมาได้ได้สร้างนำกันทุกอย่างเนาะค่ะ
ครับ
สิเป็นหอฉันหอปู่ตาหรือว่าน้ำตกจั่งซี้น่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเทิงสายฟืนสายไฟแม่ครูซื้อหลอดฟืนหลอดไฟถวายทางวัดนำเนาะค่ะพร้อมกับ
ครับผม
เทิงสร้างเจดีย์แล้วก็เทิงสร้างแดนนรกเนาะค่ะเพราะว่ามันควบคู่กันไปหลายอย่างค่ะแม่ครูก็เออเอาไปหม้องนี้แด่หม้องหั้นแด่จั่งซี้น่ะค่ะค่าน้ำค่าไฟทางวัดวาอารามเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเราก็ได้บุญนำกันถือว่าได้บุญนำกันแม่ครูก็บอกบุญเนาะค่ะสำหรับผู้ใดสิมาแห่ต้นผ้าป่านำก็ขอเชิญได้วันที่ยี่สิบสองกันยาสองห้าหกหกที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อ ค่ะเร็วๆนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็สิบเก้าแล้วเนาะ
ครับ ก็ขออย่าให้ฝนตกเนาะครับเนาะ
สิ เอออย่าให้ฝนตกก็แล้วกันสิบเก้า
<chuckles>
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเดี๋ยว สองสามมื้อเนี่ยค่ะสองสามมื้อนี่ก็ภาวนาบ่ให้ฝนตกแล้วก็แต่ว่าหั้นตกก็บ่เป็นปัญหาปานใดดอกเพียงแต่ว่าเราไปยากมายาก
ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันมีเต็นท์อยู่เนาะเต็นท์แม่ครูก็ซื้อไปถวายทางวัดคือกัน
ครับ ครับ
ค่ะไปถวายทางวัดเวลาเพิ่นทำงานจั่งซี้ฝนตกเพิ่นก็ได้เอาปูนไปไปวางจั่งซี้นะ
ครับผม ก็ได้ใช้
<laughs> อ่าก็ก็ยังดี
สามสสาม สามหลังเด้เนาะครับเนาะ
เออสามหลังที่แม่ครูซื้อถวายเนาะค่ะทางวัดป่าสาสนอุบลนะคะแล้วก็ทางวัดป่าบ้านมืดนำเนาะค่ะหลักใหญ่เสาใหญ่ของเราก็สร้างไปเรื่อยๆขอให้บุญอานิสงส์ส่วนที่เราสร้างไปให้
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี สุผู้สุคนได้รับโชครับลาภรับโชครับหมานเด้อค่ะเด้อให้เจริญทั่วหน้าทั่วตาสุผู้สุคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุ ๆ ครับ
อ่านิมนต์ปู่ค่ะโอ้พวงมาลัยมางามแท้เนาะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองนิมนต์รับขันรับจุดปัจจัยร่วมร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมนิมนต์เด้อ
เออมาอีนางนักนอนเออยืมวงปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่บุญกุมเจ้าคือเจ้าทัดเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้ากระกราบไหว้เทพพระเทวาทุกพระองค์มือนี้เป็นวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกหกเออลูกร้านได้ร่วมบุญมาตลอดนะพ่อนะเออลูกร้านมือหน่อยห้อยน้ำขาดก็คืออาใช้ใบบุญเมื่อคู่ไปน้ำว่าแข่งว่าเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออหลังจากที่หวยออกแล้ววันที่สิบหกอืมวันนี้วันที่สิบเจ็ดลูกร้านก็เริ่มอืมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเริ่มเฮ็ดบุญมาอืมฝากมานำบักเสือเอกฝากมานำอีนั่งกองกอยฝากมานำเยี่ยมแตงโมแล้วก็อีนังนักน้อยแล้วก็น้องไอ้ทางมาคู่ผ่านมาอืมพอรับรู้แล้วลูกเด้อรับรู้ทุกผู้ทุกคนคือลูกร้านได้รวมเพื่อรวมค่ะคือเป็นปัจจุปัจจัยคือเป็นเงินหน่อยเงินร้ายก็ได้บุญอืมเพราะว่าเราทำด้วยจิตเราทำด้วยใจเฮาคือด้วยจิตด้วยใจว่ามือไผไปเรื่อไรว่ามือไผไปค้ามเอาว่าไรไปแค่คนเอออันนี้คือคนเกิดจากจิตหรือได้ยืม
ครับปู่
อืมคือคือการมาคู่เออได้คือเกิดขางถึงมาคู่คือถึงมาคู่ขางขอหอยขอแข็งไปน้ำเด้อผัดว่ากันคือเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออมันก็ได้บุญได้อันนี้ของน้ำกันเออควรคือไม่คู่ขางก็ได้คือได้อย่างอืมด้วยแรงบันดลบันดาลขององค์ปู่ใหญ่ของเฮาให้ได้คือได้ขางคัดวัดว่าอาราม แล้วก็แบ่งกินแบ่งใช้ให้ลูกหลานด้วยว่ามันว่าเสือไปขางมือดอกอืมกับมือให้กินรู้คือตัวเลขตัวเบอร์นั่นแหละแม่คู่กับนอนฝันเอาก็ได้ งวดนี้แม่คู่กับสิฝันอยู่เรื่อง
ฝันอีกติครับปู่
สิฝันเอามันมันจะถามปู่อยู่ว่าค่ะ
สาธุสาธุปู่
เออมันจะคือจะคือจะแข็งมันคือเออคืออยากจะฟองเงินอยู่ว่าค่ะ เอออยากคืออยากแข็งให้ได้ร่างใจว่าค่ะมองได้กะมันจะขาดแคลนทางวัดว่าอารามเครื่องอาหารการกินเครื่องน้ำเครื่องใน เออน้ำกับเมื่ออีพอว่าค่ะ มาคู่ว่าน้ำก็หนึ่งเมื่อเดียวคงไปวัดเมื่อเดียวอีพอว่าค่ะอืมเหลือหน่อยหนึ่งอืม เออไม่เป็นไรเออลูกร้านเขาก็มารวมกินรวมทานก็ขึ้นไปเรื่อยๆเออสำหรับน้ำไว้น้ำผู้ใดมือน้ำมาเด้อจากรถจากร่ามาเด้อเกน้ำมาเด้อเถื่อไปวัดไปว่า ฝนคือตกดูผัดคือว่าเด้อเอามากินว่าได้น้ำฝนทุกมือมันมีพิษเด้อ
ครับปู่
เขากินแต่น้ำขวดอืมน้ำโอ่งแดงก็บ่กินเด้อ
ครับ
สมัยพอตรงเอาด้วยห้างดิ้งพุ่นเลยอืมมากินเนาะ
ครับปู่
เออสมัยนี้มาเมื่อแก่ค้างคือเออบ่ปอดค้างคือก็กินบ่ได้ขั้นน้ำไม่ขวดมันผ่านออกยอกผัดว่าเด้อ
ครับปู่
เออพอขนาดผู้ได้ทานน้ำทานในคือว่าทานน้ำใจ เออมือน้ำใจ นั่นแหละมันก็คือได้มาเชื่อมานั่นแหละครับคือเงินทองคือน้ำคือในแล้วลูกเด้อเอออย่าแรงน้ำใจอีนั่นก็ต้องมือน้ำเด้อ เอออย่าแรงน้ำใจไปกินไปข้างก็ให้มันมือน้ำมือในเมื่อคู่ว่าคนเก่ามาทำบุญลูกดอกพอเครื่องรับแขกรับคนเครื่องแกไปวัดนั่นวัดนี่น้ำว่าค่ะ เออมันหลายสิ่งหลายอย่างอืมอ่ามันเป็นได้ลูกหลานพอเดี๋ยวเขาก็แกมาดอกมืออื่นมือหุ่งบ่ยากดอกอืมแกไปจักรถก็ได้ก็มันบ่อื่นนั่งหนักเนาะ
แล้วค่ะ
มันบ่ยากอย่าลืมขั้นพอคืออื่นลูกหลานพอบ่อื่นยื้อ
ครับปู่
ถ้าชายถวายน้ำก็คือก็บ่อื่นอย่าลืม
ครับ
อืมเขาถวายอยู่แล้วบ่แม่น ว่าจะคือถวายน้ำหรือคนคือบุญมือก็ถวายน้ำได้อย่าลืม
ครับปู่
บุญมือบุญมานางพาเออนั่งนี่มือก็ถวายได้คือกันบ่แม่นว่าเออขอบ่มือน้ำขอถวายบ่ได้ไม่ใช่ ถวายได้หมดแต่ลืม
ครับ
ดูที่เราอยากจะทำใช่ไหมอืม
ครับปู่
นั่นแหละคืออีหยังก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนลูกเด้อแม่แต่อาหารการกินแม่แต่น้ำแต่ในถวายทางวัดว่าอาราม เอามาถวายทางแม่คู่แม่คู่ก็ได้เอาไป ให้ เออถือว่าได้บุญน้ำกันคือเก่าอืมบ่แม่นว่ามาถวายนี่บ่ได้บุญบ่แม่นนะให้คนกินก็ได้บุญมานี่ลูกหลานพอมากก็ได้กินน้ำไม่บ่ลืม
ครับปู่
เออผู้เอามาเขาก็ขึ้นข้องนี่หรือโอ้ยกูก็ยังมือคือมือเขียงขึ้นก็ตัวมือคน มากินน้ำกินได้หายรู้ตัวผัดหวานนั่นน่ะอันนี้ก็เป็นบุญเด้คนหิวคนหอดมากมันบ่
ครับปู่
คนบ่มือน้ำมือง่ายกินแข่งเขาขั้นบ่มือน้ำรองกระจายคือกันเด้ นั่นแหละพอกำลังทุกสิ่งทุกอย่างคือลูกร่างรวมขังน้ำมาคู่นับเป็นน้ำเป็นต้นไปเรื่อง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบุญหมดแม่ก็ไปเด็กเรื่อง
ครับ
ไปเด็กคือกันอืมไปเด็กนี่ขั้นบ่มือไปเด็กแกงเฮ็ดกับบ่แคบเรื่องตำบักหุ่งกับบ่แคบ
แม่น ครับปู่
นั่นแหละมันเป็นผนวดหมดทุกอย่างได้เลย เออทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเบิ่งดูแลไปเรื่องเด้อทางวัดว่าอารามพ่ออืมทางมนุษย์น้ำทางวัดว่าน้ำ เออมนุษย์กายหยาบเออมันก็มีความอยากอยู่นั่นแหละพ่ออยากหยังอยากถูกเลขว่าแข่งว่า <laughs> อยากถูกเลขก็ไม่ยากนะลูกนะเออไม่ง่ายๆเลยลืมข้าอยากถูกเลขนะ
ครับปู่
เออก็คือการสะสมทางบุญนี่แหละทางไปเออหอยใช้เพื่อไปมันว่าได้ปนได้คือได้การมาทำบุญว่าได้ปนคือคนมาทำบุญได้เรื่อง
ครับ
เออการทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจบางเทื่อบางที่เพิ่นมองเห็นเออคือค่ะคือเพิ่นเดียวเห็นมองเห็นเอออึ้งนั่งนี่เออเคยทางบุญทำบุญอ่ะถึงเวลาแบ่งปันเขาไปจักน้อยเขาก็เกิดขึ้นลมหายใจผู้รักคนที่ถือเยอะของรถคุณอย่างเดิม
ครับปู่
มาอ่อนวอนมาเบาครับพออืมพ่อกันนึกตรงค่ะอืมอ่ะเอาไปก้อนเบอร์ก้อนเราจะมาใช้คือหลังพ่อว่ากันคือละเรื่อง
ครับ
ให้แค่พอรักคิวหาเรื่องตรงข้างไป เออเขาก็ได้ได้แล้วเขาก็เอาบ้านร่วมบุญก็คือแล้วช้าทุ่งทางบุญไปเขาก็เกิดบารมีบางคนว่าไม่ว่าขอพอได้อย่าไปไข่มืดบ่พ่อนี่ก็พ่อผู้ใดเรื่องนี้ก็สิให้ว่าฉันเรื่องว่าเออก็ว่าเป็นอย่างพ่อบ่ไปท่วง แต่ว่าก็เรียกแต่ลูกหลานนะลูกเนาะ
ครับปู่
ทำยังไงได้อย่างนั้นไม่เป็นไรเอารับพันก่อนอืม อันนี้ของเอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มเหมือนเดิมนะเอิมเนาะ
ครับปู่
คือเป็นเงินหน่อยเงินไหลกับเงินคือเก่าบ่อยข้าวกระดังเนาะเอิมเนาะ
ครับ
อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยเออร้ายผู้ร้ายก้นร้ายคือเสียงเรื่องน้ำรวมบุญมาอ้าวลูกร้านคือมือรายคืออยู่ตรงนี้ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะอืม มือผู้ได้ยิบได้หน่อยว่าเป็นหยังหรอกยืม
ครับปู่
โคตรเอาสักคนเอออันนี้นั่งพ่อน นั่งพันนิกาโพคาคำเออนั่งปัทมาพ่อท่องถือหรือนั่งกบเขบเอเคแล้วด้วยพร้อมกับนางชฎาพรเช้านี้ ปัณวัฒน์อืมร่วมทางเกดีเออขอให้ผู้ช่วยเรื่องว่าข้างอืมเรื่องงานเรื่องการอืมจับได้ไปหาปูว่าข้างอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันเออให้ความหวังตั้งใจคือลูกร้านได้บ่มบาดข้ากาขอให้สำเร็จสำเร็จทุกคนนะลูกนะเอากระลืนกระเลื่อนแค่บอกแล้วมึงไงราคาดีๆปัดผู้แดดกูบอกอืมเออผู้นั้นมาค้ำค้ำไม่ได้คือโจ๊กฝนก็ได้ ฝนกับมึงอืออืออือ
ครับปู่
ไรกันนะกับบนมันยื้อมันมือมันหยาบกระรอกกระเดียบ้านเมืองนางเขาถ่วงหมดแล้ว
ครับปู่
เออใครก็ว่าถ่วงดังเรื่อง
<chuckles>
เออแต่ว่าแถวนี้ขั้นถ่วมตายหมดอะไรเรื่องอืม
ครับปู่
มันว่าถ่วมง่ายๆหรอกอันนี้นางปัญจรูปเออนางเมตยานางมงคลไข่นายนายนางมงคลไข่เออเออให้คอยเรื่องงานได้ว่าข้ามอืมคอยเรื่องเรื่องความจิบหายว่าข้าม
<chuckles>
คอยเรื่องงานสักความพอว่าข้ามอืมอ่ะนอโทษจุฑารัตน์ทองดื้อร่วมข้างกือดื้อเอาลูกหลานของมาพอจัดให้ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกิจการงานจะเรื่องก้าวหน้าทำมาค้าขึ้นเด้อลูกเด้ออาจจะเรื่องทุกผู้ทุกคนทางมือถือได้อืมขั้นของานจะขี่ข้านพวกก็ช่วยบ่ได้หรือว่าขั้นช่วยให้มืองานนอนบ่ลูกเวลาบ่ไปตามเป้าเขาก็ไล่ออกอีกเรื่องก็มาโทษพอเรื่อง
ครับปู่
อืมขอแล้วบ่เฮ็ดมันก็คือเก่านั่น
<chuckles>
มันอยู่กับเจ้าของเนาะ
ครับ
อันนี้ยายก้านเพชรถือไว้ตาทองมือถือไว้ร่วมข้างคือยือกับองค์ปู่อ่ะขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมาเด้ออย่าหลักบ่ได้น่ะอืมหูยักบ่คือเข้าไปเดี๋ยวลูกห้ามลุกได้ค่ะขั้นลุกมันจะเสียเปรียบเขาหูยักบ่หมวดมือฟันท่องเลยจัดเลยจัดด่วนจัดเต็มเลยเด้อเด้ออีนักการคือเด้อแต่ได้คิดต้นปากพามาเรื่องคลิปเกตนั่นแหละคลิปเกตหมวดจัดไปคลิปเกตเอากังบ่คือกังบ่เชื่อว่าโลดก็แล้วแต่เรื่องมือปากว่าก็ว่าไปทะเลเรื่องเชื่อบ่เชื่อก็บ่ได้บังคับใครหรอกบ่ได้เสียภาษีเลย
ว่า วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับ
เออภาษีเบาบ่ได้เสียนะมันได้เสียแค่ก่อนกินก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะขั้นกินก๋วยเตี๋ยวบ่ใจเขาก็ตีปากเราเลยบ่เสียอยู่เอออย่าไปหาตีปากเขาเด้ออย่าบ่เสียเอออืมอืมดูคือคือคือเขียวข้างเครื่องเอออยากนั้นไปข้างกินกินแล้วก็ใจเขาข้างบ่ใจมันถึงหมัดดิอืม
อืม
ครับปู่
จำไว้ก็เริ่ม
ครับปู่
แล้วบูแล้วเริ่ม
<chuckles>
ตามมาหุ้งนะอืมเริ่มไปข้างตามมาหุ้งตามมาหุ้งนะเก้าสิบอืมไปไกลนะ งบถืออืม งานนี้คือถูกใจเขานำมาเอาเรื่องของบ้านคุณเรื่อง
ครับปู่
เขาแกล้งคว่ำคุณเรื่อง ว่ามันธรรมดาแล้วไปหาคือไปสู้ลูกเธอได้นะ นางฉันคือดวงแก้วร่วมข้างเกลือกับองค์ปู่ป้าคือข้อคือพวงมาได้หันเมื่อคู่หาร้อยว่าข้าง เออถวายองค์ปู่หนึ่งพันพวงมาได้เคยช่วยงามงาม มาคืองามคักงามเพื่อเธอเอิ่มบนดูดิม
งามครับปู่
โอ้ในรูปนี่ถ้ามีผู้งามคือดอกไม้คือถือโสภาเนาะแต่ว่ามันเสียคือพวกเราก็กับหูเติงพวกก็ปากบาก พวกค้ายเหี่ยงค้ายขาดค้ายเงาโอ้ มันบ่งามคือดอกไม้นี่เด้อเออพ่อจะคืนคมเนาะเออเนาะ
ครับปู่
ขับก็ได้กราบไหว้คือแพ้คือว่าทุกพระองค์ขอให้นางฉันคือนี่ดวงแก้วจงเจริญเจริญธรรมาค้าขึ้นนะลูกนะหางมือดีได้เด้อเออโชคมันพวกมาได้งามไปเขียจื้อไผ่จับคือบอกว่าหมดให้เขาได้พอชิบเกิดอืมให้ชิบชิบเกิดเมื่อลูกเด้อข้าพวกมาได้สวยอืม
แตงโมค่ะ
คนกับ